มองหากวางชนราคาถูกดูได้ที่เพจนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับคนหุมกว่างนะครับ วันนี้จะปาไปเอากวางนะครับ สั่งจากคนภาคเหนือที่ขึ้นไปชัยภูมินะครับ เปิ้นบอกว่าเปิ้นคัดกวางจ่างนะครับ ผมยอมจ่ายหนักกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเปิ้นคัดทรงดีๆมานะครับ ถ้าทรงบ่ดีเปิ้นเอาขว้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันจะมีทรงดีๆงามๆกี่ตัวนะครับ ระหว่างทางไปเอากวางนะครับ ผ่านร้านสติกเกอร์นะครับ เลยแวะเอาสติกเกอร์เพจนะครับ อันนี้นะครับสติกเกอร์ที่สั่งทำไว้นะครับ เดินทางกันต่อครับผม อันนี้เปิดส่งมาตังกรีนบัสนะครับ นี่นะครับเข้ามาตังกรีนบัสแล้วนะครับ ประมาณแปดโมงมาเช้านะครับ ตอนนี้ จุดบริการรับสินค้านะครับ ของถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ ส่งมาในนี่นะครับ มีในนี่ประมาณสามสิบตัวนะครับ ระหว่างทางนะครับ ผ่านไปรษณีย์นะครับ โหลดเอากวางมาส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้กวางมาใหม่ๆเลยนะครับ สามสิบตัวนะครับ ดูนะครับ มันจะมีทรงก่อนนะครับ รอบนี้ยอมจ่ายแพงกว่ากุหลาบนะครับ คัดออกมานะครับ เดี๋ยวเปิดดูพร้อมกันนะครับ มันจะงามก่อนนะครับ นี่นะครับ มีแมงเบอร์ เอ ตัวนะครับ เอ นะครับ ไปเอาแม็กมาแล้วนะครับ เปิดดูนะครับ เบอร์ เอ นะครับ ไปเอาไม้พันมานะครับ ลืมนะครับเมื่อกี้ตัวนี้งามนะครับ งาม ตัวนี้งาม พอใจได้อยู่นะครับ ทรงเหยินๆนะครับ แพ็คตีเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับ อันนี้ดูตัวราคาที่ถูกลงมาหน่อยนะครับ กวางใหม่นะครับ มันสะดุ้งนะครับ นี่นะครับ ทรงมันจะอี้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวยาวเขาสั้นนะครับ ไม่ค่อยสมส่วนนะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ เปิดให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ตัวแปลงมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็ทรงก็เหมือนจะใจได้นะครับ แต่มันก็ยังตัวยาวเขาสั้นนะครับ มันยังมามีลวดลวดยาวๆนะครับ เดี๋ยวเปิดกันไปดูเรื่อยๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับ มาเปิดรุ่นพร้อมกันนะครับ จะมียาวๆลวดๆก่อนนะครับ มานะครับ ตัวนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวยาวเขาสั้น ตัวลวดๆก็ยังมาเจอนะครับ สรุปนะครับ ชุดนี้ผมส่งคืนหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ส่วนมากจะเป็นทรงจะอี้หมดนะครับ เป็นตัวยาวเขาสั้นแล้วก็ขนาดได้นะครับ ราคาไปต่อยากขนาดนะครับ ถ้าซื้อมาขายต่อนะครับ ครับ ถ้าใครสนใจกวางชน เดี๋ยวผมจะเอาช่องทางติดต่อไว้ในคลิปนะครับ เป็นเพจกับเบอร์โทรนะครับ สวัสดีครับ